นางสาวจรัสศรี ป่านแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองตาก วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดตาก กศน.อำเภอเมืองตาก ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ตำบลระแหง อำเภอเมืองตาก เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีบุคลากรจำนวน 23 คนประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน 1 คน ครูผู้ช่วยจำนวน 1 คน พนักงานราชการจำนวน 17 คน จ้างเหมาบริการจำนวน 4 คน มีศูนย์การเรียนจำนวน 22 แห่ง ประกอบด้วย กศน.ตำบลจำนวน 14 แห่ง ศูนย์การเรียนจำนวน 6 แห่ง ห้องเรียนออทิสติกจำนวน 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนจำนวน 1 แห่ง จำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาจำนวน 386 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 1,198 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,857 คน รวมทั้ง 3 ระดับจำนวน 3,441 คน
ภาระงาน มีการบริหารงานเต็มเวลา โดยมีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมดังนี้ 1. เป็นผู้นำกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาการ PLC ของสถานศึกษา จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. นิเทศการสอนเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายและภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกภาคเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่คาดหวัง การจัดทำแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัยและสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ตรงตามสภาวะของสังคมในปัจจุบัน เช่น การเพิ่มรายวิชาเลือกในแผนลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 4 วิชาคือ 1. รายวิชาสค02035 คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ 2. รายวิชาสค02036 รู้ทันข่าวและข่าวปลอม 3. รายวิชาสค02037 อาชญากรรมบนโลกออนไลน์ และ 4. รายวิชาสค02038 กฎหมายที่ควรรู้คู่โลกออนไลน์ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงการวัดผลและประเมินผลตามมาตรฐาน มีการนำผลไปปรับปรุงและพัฒนาการจัดการศึกษาต่อไป การส่งเสริมสนับสนุนและการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการศึกษา มีการนำเสนอคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมาใช้ในการจัดการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็นคลังสื่อออนไลน์ของสถานศึกษาในรายวิชาสังคมศึกษา การนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดกิจกรรมของสถานศึกษาทุกกิจกรรม และนำผลการนิเทศมาพัฒนาและปรับปรุงสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการสรุปผลการดำเนินงานทุกโครงการกิจกรรม และนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ปัญหา หาทางแก้ไขปัญหา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ และตัวชี้วัด โดยนำนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นสำนักงานกศน.มาใช้ในการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ครูมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน และได้รับรางวัลการบริหารงบประมาณดีเด่นประจำปีงบประมาณ 2565 การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมผู้เรียน มีการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย 1 โครงการ เป้าหมาย 100 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโคกหนองนาโมเดล จำนวน 2 โครงการ เป้าหมาย 200 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการพัฒนาความรู้และทักษะเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบการศึกษานอกโรงเรียนระดับชาติ NNET จำนวน 2 โครงการ เป้าหมาย 600 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อต้านภัยยาเสพติดจำนวน 2 โครงการ เป้าหมาย 270 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม จำนวน 2 โครงการ เป้าหมาย 300 คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จำนวน 1 โครงการ เป้าหมาย 40 คน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูมีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนอย่างต่อเนื่อง มีการเยี่ยมบ้านผู้เรียนครบทุกคน มีศูนย์ให้คำปรึกษา แนะนำ ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา มีการนำกลยุทธ์ในการบริหารงานคือ วิเคราะห์ชัด ตัดตรงประเด็น เน้นผลสัมฤทธิ์ ติดตามความก้าวหน้า มาใช้ในการบริหารจัดการ การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ครูและบุคลากร มีการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อาทิเช่น โปรแกรม Zoom Google Classroom Canva การใช้ TikTok มาเป็นสื่อในการเรียนรู้ สถานศึกษาใช้ระบบเทคโนโลยีในการบริหาร เช่น e-Office e-Budget e-Salary Hibrary ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษา มีภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัดการศึกษาได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยครอบคลุมทุกแห่ง คณะกรรมการสถานศึกษา ศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมเยาวชนอำเภอวังเจ้า ในการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือในชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรให้บริการด้านชุมชนและจิตอาสา มีโครงการพัฒนาชุมชน การจัดโครงการลูกเสือจิตอาสาของสถานศึกษา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการมีส่วนร่วม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ เช่น โครงการประชุมปฏิบัติการในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานตามหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา การเข้ารับการอบรมเป็นผู้ประเมินคุณภาพสถานศึกษา โดยหน่วยงานต้นสังกัด สร้างนวัตกรรม พัฒนารูปแบบการเติมเต็มความรู้ทางวิชาการ การจัดทำและพัฒนาสื่อที่หลากหลายให้กับผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การดำเนินงาน โครงการพัฒนาการเรียนรู้ มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์การสอบ NNET ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โครงการค่ายวิชาการ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ มุ่งสู่การเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 การจัดหาสื่อการเรียนการสอน คู่มือการสอบ NNET ให้กับผู้เรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มการเรียนรู้หลักภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สรุปรวม 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ค่าเฉลี่ยร้อยละ 70.97 ผลการเข้าสอบ NNET ในครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รวม 3 ระดับ มีศิษย์ 146 คน เข้าสอบ 134 คน คิดเป็นร้อยละ 91.87% ผลการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผู้มีสิทธิสอบ 1,676 คน เข้าสอบ 1,585 คน คิดเป็นร้อยละ 94.57% ผลการเรียนเฉลี่ยของสถานศึกษาคือ 2.84 มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 36 คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 95 คน รวมทั้งสิ้น 134 คน ผลการเข้าสอบ NNET ในครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รวม 3 ระดับ มีศิษย์ 384 คน เข้าสอบ 357 คน คิดเป็นร้อยละ 92.96% การจัดทำแผนพัฒนาครูรายบุคคล และดำเนินการพัฒนาครูตามแผนพัฒนาที่กำหนด ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ผ่านชุมชนวิชาชีพ PLC เพื่อนำผลการพัฒนาไปใช้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ การดำเนินงาน ครูทุกคนมีการพัฒนาตนเองตามรูปแบบการเรียนรู้ผ่านชุมชนวิชาชีพ PLC และได้นำผลการพัฒนาไปใช้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เช่น การอบรมหลักสูตรโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย หลักสูตรครูผู้สอนประวัติศาสตร์ชาติไทย หลักสูตร 35 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 7 ถึง 10 สิงหาคม 2565 ครูกศน.อำเภอเมืองตากทุกคนเข้ารับการอบรมและผ่านการอบรมทุกคนเพื่อนำผลไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไป จัดทำมาตรฐานกศน.ตำบลและใช้เป็นแนวทางในการพัฒนากศน.ตำบล Learning Center Plus ให้ผ่านมาตรฐาน80%ขึ้นไป การดำเนินงาน กศน.ตำบลหนองหลวงได้พัฒนาและผ่านมาตรฐานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กศน.ตำบลหนองหลวง ซึ่งได้มีผลการพิจารณาคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus ระดับสำนักงานกศน.จังหวัด และระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่ม 5 ขุนศึก ประจำปีงบประมาณ 2565 ตามประกาศสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่ม 5 ขุนศึก รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และนอกจากนั้น กศน.ตำบลหนองหลวง ยังได้รับการตรวจราชการจากเลขาธิการกศน.นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ในโอกาสที่เดินทางมาประชุมมอบนโยบาย การดำเนินการปีงบประมาณ 2565 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2564 และได้รับการตรวจราชการจากผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายทวีศักดิ์ เที่ยงธรรม เดินทางมาตรวจราชการในวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ซึ่งทำให้กศน.ตำบลหนองหลวง ได้ผ่านมาตรฐานการจัดการ พัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Learning Center Plus ประกอบด้วย 4 ศูนย์หลัก 7 ศูนย์ย่อย ดังนี้ 1. เป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารของชุมชน Information Center 2. เป็นศูนย์สร้างโอกาสการเรียนรู้ Opportunity Center 3. เป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน Learning Center ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนบริเวณชายแดนระดับตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมระดับตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรมระดับตำบล 4. เป็นศูนย์ชุมชน Community Center